สวัสดีครับผู้ดูนี่เราจะมาทำ deck profile ดันเจี้ยนเวิลด์สายเบลดวิงฟินิกกับนักผจญภัยนะครับ buddy ผมจะใช้เป็นคนนี้นะ นางฟ้าทุยนางฟ้าว Jesus Christ เพิ่งตื่นโอ้เพิ่งตื่นเบอเบอหน่อยเออเออมึนๆเหลือจะเชื่อ <coughs> นางฟ้าขาวบริสุทธิ์เอเดนนะ ผมใช้ buddy เป็นคนทีเพราะว่าน่ารักดีเนาะ เทก้าคือเคาน์เตอร์จุติในระหว่าง attack phase คู่แข่ง call การ์ดนี้จากมือ call ลงช่องที่ว่างอยู่โดยจ่าย call cost นะ หากเรามี monster size ดั้งเดิมเป็นไซส์3อยู่สนาม ไซส์ของการ์ดนี้ลดลง1เมื่อการ์ดนี้เข้าสนามด้วยจุติยิง1 life คู่แข่ง จากนั้นเราสามารถทิ้งมือ search นักผจญภัยหรือมังกรสวรรค์ไซส์3จากกองได้ ผมใส่มาเพราะน่ารักแค่นั้นแหละ เหตุผลที่ใส่มาเป็น buddy ไม่มีอะไรเลย เพราะน่ารัก เรามาเริ่มที่เกรด0เป็นคนนี้ น้องหมา คอกกี้ คอกกี้โคบอลไซส์0เนาะ จริงๆแนะนำใส่สีนะว่าเป็นตัวเล่นที่ดีนะ ตัวดีเลย ตัวที่ very good ทุย เล่นเฮียอะไรแบบนี้เทคอคอร์สเนาะจ่าย1เลือด เมื่อการนี้ก็สนาม search นักผจญภัยไซส์1ที่มี power 4,000 จากกองการ์ด1ใบโดยจ่าย call cost นะ สับกองเมื่อจบการต่อสู้ที่นักผจญภัย หรือ Dungeon Enemy ที่มีการ์ดนี้ใน soul โจมตีทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบต่อเป็นไซส์0อีกตัวหนึ่งจริงๆตัวนี้แนะนำใส่สีนะ จริงๆแนะนำใส่สีเพราะเป็นตัวที่อยู่ใน drop แล้วเอามาใช้ดีมาก ผู้ถักทอความฝันและสายสัมพันธ์ มิโกะ เมื่อ item บนสนามเราจะออกจากสนามเราสามารถนำการ์ดนี้จากบนสนามลงช่อง drop หากนำการ์ดใบนั้นยังอยู่บนสนาม Counter Act เมื่อเราถูกโจมตีเราสามารถนำการ์ดนี้ช่อง drop กลับเข้าใต้กองเนี่ยมีประโยชน์ถ้าอยู่ใน drop นะครับ และจ่าย1 gauge ยกเลิกการโจมตีแล้วเราได้รับ3 life เลยนะ ไม่ติด once per turn สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะ เป็นการ์ดที่ดีนะครับ แนะนำใส่สีก็เป็น buddy สุดน่ารักของเรานะครับ ตัวนี้บอกเทคไปแล้วเนาะก็จริงๆแนะนำใส่2ถึง1ใบ แต่ผมใส่3มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ต่อไปเป็นเอื้อพ่อหนุ่มหน้ารนทุยพ่อหนุ่มหน้ามนเอื้อเทพแห่งการเรียนนะฮะใส่3 โหราพยากรณ์ผู้เฉียบแหลมซูบารุ call cost คือนำนักผจญภัยหรือมังกรสูงฟ้าจาก drop หนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้ หากการ์ดนี้อยู่ช่องขวา การ์ดทุกใบบน เอ้ย ถ้าอากาศการ์ดทุยถ้าการ์ดนี้ช่องซ้าย การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งลบ1 cri นะ ถ้าการ์ดนี้ช่องขวา การ์ดทุกใบบนสนามบวก1 cri หากเราสวมใส่ item อยู่ไซส์ลดลง1มี move มี soulguard ต่อไปเป็นพระเอกของเรานะจ๊ะ เทพแห่งเกม มิคาโดยูกาอะไร entertainer ผู้นำมาซึ่งรอยยิ้มยูกะ call cost จ่าย1 gauge นำ top deck เข้าสู่ soul Counteract มาสนุกกันเถอะ ระหว่าง turn ของเราเราสามารถ call นักผจญภัย หรือเผ่ามังกรเทพหนึ่งใบไม่เกิน ทุยไม่เกินหนึ่งใบจากมือของเราโดยไม่ต้องจ่าย cost สามารถใช้ได้ once per turn นะ เมื่อ monster นักผจญภัยและเผ่ามังกรเทพ ที่มีการ์ดนี้ใน soul ทำการโจมตีแล้วได้ heal 1 life และยิง1หน่วยมี soulguard ผมใส่4นะ ถ้ามันขึ้นเยอะไปก็ใส่2หรือใส่3ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ต่อไปเป็น deck สุดโกง สุดเก่ง ผู้ใช้ deck สุดโกงสุดเก่ง รันมานะ นักแสดงตลกผู้ไปมาอย่างว่องไว รันมะ call cost คือนำ drop ไม่เกินหนึ่งใบเข้า soul การ์ดนี้และจ่าย1 gauge หากการ์ดนี้อยู่บนสนาม คู่แข่งไม่สามารถ heal ได้ Counteract คือ เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบเราสามารถทิ้งนักผจญภัยหรือมังกรปิติจากมือเราหนึ่งใบทำลายการ์ดที่เลือก หาก flag เราเป็น Lost World ทำลาย นำการ์ดที่เลือกลง drop แทน เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เป็นการ์ดที่ดีนะครับเอามาจะเอามา call ห้าม heal ก็ได้ จะเอามาปุ๊บทิ้งมือทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งก็ได้ เป็นการ์ดที่ดีผมแนะนำใส่4นะ จะใส่4หรือใส่3ก็ได้นะ ต่อไปเป็น คนนี้ ปาดาบแห่งกาลนิรันดร์เคคิสึ Counteract เราสามารถนำการ์ดนี้จากมือเข้าสู่ soul นักผจญภัยหรือบนสนามเรา ถ้าทำ stand การ์ดที่เลือก หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ monster เลยที่บนสนามการ์ดนั้นได้รับ soulguard ใส่3ใบนะ ต่อไปเป็น คนนี้ Fighting Soldier Brutal นะ call cost คือจ่าย1เลือด เมื่อการ์ดนี้โจมตีเลือกนักผจญภัยหรือ Duel Golem ใบอื่นบนสนาม1ใบบวก2 cri นะ เมื่อจบการต่อสู้นี้ที่ unit นี้โจมตีสามารถจ่าย1 gauge ถ้าไม่จ่ายทำลายการ์ดนี้มี penetrate นะ ผมใส่4แนะนำจริงๆก็ใส่ประมาณสัก 2-3 ใบหรอก ผมใส่เพราะมันใส่4เพราะมันไม่ค่อยขึ้นนะ ต่อไปเป็นคนนี้การ์ดฟาร์มชั้นดี ใส่3นักรบขาวเงินผู้ยิ่งใหญ่เควนสวาย เมื่อการนี้เข้าสู่สนามได้ชาร์จ1 gauge หากเรามี Dungeon Enemy อยู่บนสนามได้ชาร์จเพิ่มอีก2 gauge เมื่อ monster Dungeon Enemy ของเราทำการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack จะตี all board นะครับ ถ้าโจมตีใส่คู่แข่ง จะโจมตีใส่คู่แข่งและ monster ทุกใบบนสนามแทน เป็นการที่แบบเอามายืนข้างกันนะแล้วเอาตี all board ต่อไปเป็น นี่ตัวนี้โหอ่านชื่อยากยาก Assassin จอมทะลวงเร็วเทียมเทพคีว่า เมื่อการนี้เข้าสู่สนามเราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าทิ้งนำ monster Dungeon Enemy size 2หรือ item Dungeon Enemy ไม่เกิน1ใบจากกองและสับกอง Counter Act เมื่อการได้อยู่ในโซนของ Dungeon Enemy เราสามารถจ่าย gauge stand การ์ดที่เลือกติด once per turn จริงๆน่าใส่4นะครับ ต่อไป แปลเป็นไซส์1ไซส์1ตัวสุดท้ายแล้วเนาะ ซีต้าสเกเลตันนะ เมื่อเริ่ม Attack Phase เรา หากเรามีนักผจญภัยอยู่บนสนามจนจบ turn การนี้ได้รับ Penetrate และ Double Attack Counter Act ในระหว่าง Attack Phase เริ่มนักผจญภัยไซส์1จาก drop เรา1ใบนะ เราสามารถ call การ์ดนี้ เอ้ย จากช่องเปล่าหนึ่งใบ call ทับการ์ดนี้ได้นะครับ ต่อไปเป็นไซส์2เลย จริงๆแนะนำใส่3นะ ไม่ก็ใส่2ก็ได้ผมรู้สึกมันขึ้นเยอะเกิน วิหกอมตะแห่งแดนเทวะ Blade Wing Phoenix ก็ cost คือนำนักผจญภัยและ Dungeon Enemy อย่างละหนึ่งใบบนสนามเราเข้าสู่ zone การ์ดนี้และจ่าย2 gauge เมื่อเริ่ม Attack Phase หากเรามีนักผจญภัยและ Dungeon Enemy ใบอื่นอยู่เราได้จั่ว2และได้รับ Quadruple Attack เนาะคือตี4ที เมื่อการนี้โจมตีเราได้heal 1ยิง 1 มี Move Penetrate Soul Guard และ Counter Attack เนาะ ต่อไปเป็น item นะครับ ไม้เท้าหมื่นบุปผา เคโลไดเบน ก็ equip cost คือจ่าย1 gauge นำ top deck เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ หากมี monster นักผจญภัยอยู่บนสนาม การ์ด ด้วยการ์ดนี้และ monster ทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกทำลาย ด้วยความสามารถการคู่แข่งและ power บวก6,000เนาะ หากเรามี Dungeon Enemy Monster Dungeon Enemy ทุย Monster Dungeon Enemy อยู่บนสนาม การ์ดนี้ได้และ monster ทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกยกได้ และ defense บวก6,000ใส่3 ต่อไปเป็นเวทมนต์เนาะ นี่ ไอริสไลแลก ร่ายการ์ดนี้ได้ในระหว่าง turn ของเรา cast cost คือถอด soul 1ใบบนสนามของเรา เปิด top deck 3นำขึ้นมือ1ที่เหลือลง gauge ใส่2เนาะ ต่อไปการนี้ก็เป็นการ์ดฟาร์มนะฮะ Friends Connect เราสามารถร่ายการ์ดนี้ได้ถ้าเรามีนักผจญภัยหรือ Dungeon Enemy อยู่บนสนามเนาะ จ่าย1 gauge จั่วการ์ด2ใบ หากเรามีนักผจญภัยหรือ Dungeon Enemy จั่วเพิ่มอีก1เนาะ ใส่3จริงๆแนะนำใส่4แหละ ต่อไปเป็นการ์ดป้องกันร่ายการ์ดนี้ได้ในระหว่าง turn คู่แข่ง ก็ cast cost คือนำ monster จาก drop เรา1ใบเข้าใต้กอง เคาน์เตอร์คือยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากเรามี ทุยนักผจญภัยอยู่บนสนามได้ charge heal เนาะถ้ามี Dungeon Enemy ได้จั่ว ใส่3ต่อไปการสุดท้ายของเราละ เป็น continue เนาะ cost เอ้ย cast cost คือจ่าย1 gauge call monster size 2นักผจญภัยหรือและ Dungeon Enemy อย่างละ1ใบจากช่อง drop โดยจะ call ใส่3เราจะมา อันนี้ combo ง่ายๆเนาะสอน combo ง่ายๆสำหรับ deck นี้เนาะ ถ้ามือขึ้นนะผมแนะนำ call คอกี้เนาะจ่าย1เลือดแล้วก็ search ตัวนี้เนาะ นี่ search คีว่าเนาะ เทคของคีว่าถ้าเรามีคนนี้บนมือก็ทิ้งไปเนาะ ทิ้งไปแล้วนะเทคของคนนี้ก็ search เนาะ search มา call ทับนะครับก็กินไป หากเรามีถ้าเรามี item อยู่ก็ใส่ไปเลยนะครับ เอา top deck เข้า soul นะ ถ้าเราจะ call อะไรก็ call ไปได้เลยนะครับ อาจจะ call คนนี้เอามาชาร์จก็ได้ จะ call คนนี้เอามาเล่นก็ได้นะครับเอาไว้ counter call เพิ่ม wave ตีได้เนาะ เอาจะเอาคนนี้มาตีบวกขีก็ได้นะบวกขี item อะไรเงี้ย call คนนี้มาห้ามฮิวก็ได้ call คนนี้มาเพิ่ม wave ตีก็ได้นะครับ เนี่ย call คนนี้มาบวกคริลบคริก็ได้ เป็น deck ที่สามารถแบบ combo ไม่มีอะไรมาก จบแล้วกับการทำ deck profile Dungeon World สายเบดวิงฟีนิกซ์แบบนักผจญภัยเนาะอันนี้เป็นการจัด deck แบบการด้วยความพึงพอใจของผมนะใครจะแบบปรับใช้เอาไป จะใส่การ์ดอื่นจะใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะครับอันนี้เป็นการจัด deck ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ ใครจะจัดยังไงก็ แล้วแต่ครับ วันนี้ จบละไอ้น้อง ไม่ว่าม้าจะเร็วขนาดไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลา แต่ ไม่เล่นมุกเดิมหรอก ใครเขาจะเล่นมุกเดิมซ้ำซาก โธ่ ใครเขาจะเล่นมุกเดิมซ้ำซากคุณสมเฟ